มาเร็วมาเร็วอาบน้ำเร็วมา
อาบน้ำเร็ว
กลัวหลวงตาจะขี้แตก <laughs> มันขี้ไหลแล้วเฮ้ยกลัวมากเลย ขี้ตกลงมาแล้วก้อนนึงน่ะ
แต่คนไปแย่
บุญไหลเด้อขี้ไหลเด้อจ๋อขี้ไหล นี่จ๋อจ๋อขี้จ๋อนะจ๋อเยี่ยวด้วย นี่นะขี้จ๋อ
อาบน้ำนะ เน้นออกน้ำก่อน
จ๋อกลัวหลวงตา เรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อย ใครที่เห็นจ๋ออาบน้ำแล้วมีบุญหลายเด้อ <laughs> มันโยกเดินขบวนด้วย มีการไปเอลเทเด้งด้วย
จะอาบน้ำ
เอลเทเด้งจ๋ออยู่ข้างบน
ต้องฝึกอาบน้ำบ่อยๆนะ
ต้องสาดน้ำใส่มาทุกวัน
อยู่ได้ไงไม่อาบน้ำต่อเอ้ย
กลัวหลวงตาจะขี้ไหลเลย เดี๋ยวเจออีกกระมังหนึ่ง กินใบไม้อีกแล้ว ทีนี้สูงกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวได้ยังไม่มาจ่อมันกินไอ้ มะละกอไปหมดเลย เดี๋ยวไปปลูกที่ไหน
จ๋อกินหมดเลย ตัวแสบ เออได้อาบน้ำแล้วนะวันนี้โยม นี่นี่จอจอ จอจอขี้แตก เฮ้ย จอกลัวหลวงตาขี้แตกเลย ขี้ใหญ่ขี้ไหลเต็มเลย <laughs> วันนี้ได้อาบน้ำแล้วเว้ย นี่เขย่าไข่ด้วย
มาเลยลงมาเลย ลงมาเออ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  เอออาบน้ำ มา ลงมาลูกมา
อื้อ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 ยินยินยิน
เออเออเออมา อาบน้ำลูกมาอาบน้ำ
อย่าคิ้วเลย
อ่ะ อ่ะเร็ว
อืมเดี๋ยวยัก
อาบน้ำเร็วมา
คิดว่าเออพ่อทำอะไรผมไม่ได้หรอกยักคิ้วโชว์นี่นี่
เออเออเออพูดด้วยเขาตัด
<laughs> ยักคิ้วด้วยอืม
อ่ะ อ่ะเร็วลูกอ่ะ อ่ะ
เป็นไงล่ะพ่อทำอะไรผมไม่ได้หรอกเป็นไงผมอยู่สูงกว่าเฮ้ย
อ่ะลูกมา
เป็นไงยักคิ้วซะด้วย
เร็ว มา อาจ๋อเอ้ย เออลุงยักคิ้วใส่น้ำตาล อ่ะลูกมา
อื ม
อ่ะ เร็ว
นี่ยักคิ้วด้วยพ่อทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมอยู่สูงเกินเป็นไงล่ะ
เออ อ่ะ
อืมอย่าทำให้ผมกลัวเลยผมกลัวจะขี้ไหลเลย
เร็ว เร็วมา
เป็นไงล่ะ
จ๋อเอ้ย
ผมอยู่สูงกับพ่อพ่อทำอะไรผมไม่ได้เออ
จ๋อ จ๋อ
ผมนี่
จ๋อเอ้ย
จ๋อวัดเด็กจีดีเลยนะเนี่ย ลิงวัดเด็ก
จ๋อ อ่ะ อ่ะอ่ะ จ๋อ เดี๋ยวเราทำได้
อืม นั่งนั่งเกาไข่อะไข่เปียกเลย
จ๋อเอ้ย อ่ะ
นั่งห้อยอะไข่ย่อยอะไข่ย่อยอะ
จ๋อ อ่ะ
เนี่ยยักคิ้วด้วย
อ่ะ
ไม่กลัวหลวงตาแห่
อ่ะ เร็ว เร็ว มา พอเด้อพอเด้ออาบน้ำ
อืมกลัวหลวงตาเลยอะ